Hello student Welcome to วัดเปงราชบำรุง School สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนของเรานะคะ คลิปนี้คุณครูจะใช้สอนป .ห้า และป .หก มาดูนะคะ คุณครูจะทบทวนบทเรียนเรื่องอะไร พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว Let's go.
Hi guys, welcome to English Down Under. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิธีเขียนชื่อภาษาไทยของเราให้เป็นภาษาอังกฤษ ขอบอกว่าวิธีเขียนเนี่ยไม่ยากเลย แต่นักเรียนต้องเตรียมสมุดจดไว้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย อันดับแรกเราก็ต้องเทียบเสียงพยัญชนะก่อน นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเทียบเสียงพยัญชนะที่ครูทำเอาไว้ประกอบไปด้วยได้เลยนะคะ ครูจะเริ่มเทียบจากพยัญชนะภาษาไทยแล้วก็ไปเป็นภาษาอังกฤษ เริ่มจากตัวแรกก็คือกอไก่ เราเทียบได้กับตัว G ค่ะ แต่ภาษาอังกฤษเสียงไม่เหมือนภาษาไทยซะทีเดียว ตัว G ของเขาเนี่ยจะมีเสียงสั่นในลำคอด้วย ก็เลยจะกลายเป็นกอไก่เวอร์ชันที่มีเสียงสั่นอยู่ในลำคอด้วยค่ะ ต่อไปคือตัวขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน และคอระฆัง ครูจะตีเป็นเสียงเดียวกันคือเสียงขเพราะว่าภาษาอังกฤษไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ทั้งหมดจึงเทียบได้เป็นตัว K งองู เทียบได้เป็นตัว N และตัว G ควบกัน จอจาน เทียบได้เป็นตัว J ซึ่งมีเสียงสั่นในลำคอเช่นเดียวกัน ฉอฉิ่ง ชอช้าง และชอกระเชอ เป็นเสียง ช จึงเทียบได้เป็นตัว C และ H ควบกันค่ะ ซอโซ่ สอศาลา สอฤษี และสอเสือ เป็นเสียง S เทียบได้เป็นตัว S สังเกตไหมเอ่ยว่าท้ายเสียง S จะเป็นเสียงสอเสือ ยอหญิงและยอยักษ์เทียบได้เท่ากับตัว Y ค่ะ เพราะว่าท้ายเสียง Y เป็นยอยักษ์นั่นเอง ตัวต่อไป ดอชฎา ทอนางมณโฑ และก็ดอเด็กเป็นเสียง d เทียบได้เท่ากับตัว D ตอประตักและตอเต่า เทียบได้ใกล้เคียงที่สุดก็คือตัว T ค่ะ แต่ครูเขียนเป็นสีแดง เพราะว่าในภาษาอังกฤษจะอ่านเป็นเสียงตอเต่าก็ต่อเมื่อข้างหน้าจะต้องเป็นตัว S เท่านั้น เช่นคำว่า star ที่แปลว่าดาว แต่ถ้าเป็นกรณีอื่นๆเนี่ย ตัว T จะอ่านเป็นเสียงเถเสมอ ถอฐาน ทอผู้เฒ่า ถอถุง ทอทหาร และทอธง เป็นเสียงเถเหมือนกัน จึงเทียบได้เท่ากับตัว T นอนเนนและนอนหนู เป็นเสียงอืก็คือตัว A สังเกตจากท้ายเสียง A จะเป็นเสียงนอนหนู บอใบไม้เป็นเสียงบเท่ากับตัว B ปอปลาเทียบได้ใกล้เคียงที่สุดก็คือตัว P แต่ครูก็เขียนเป็นสีแดงเช่นเดียวกัน เพราะว่าภาษาอังกฤษจะอ่านเป็นเสียงปอปลาก็ต่อเมื่อต้องมีตัว S นำหน้า เช่นคำว่า spa โดยปกติแล้วตัว P จะอ่านเป็นเสียง p ผอผึ้ง พอพาน และพอสำเภา เทียบได้เท่ากับตัว P นั่นเอง ฝอฝาและฟอฟันออกเสียงเป็น F ก็คือตัว F มอม้าเป็นเสียง m ก็คือตัว M รอเรือเทียบได้เท่ากับเสียง R แต่ภาษาอังกฤษจะไม่มีกระดกลิ้นเหมือนภาษาไทยนะคะ ลอลิงและลอจุฬาเป็นเสียง U ก็คือตัว L วอแหวนเสียง W เท่ากับตัว W หอหีบและฮอนฮูกเป็นเสียง H เท่ากับตัว H และตัวสุดท้ายก็คือ ออ่างเทียบได้ถึง ห้า ตัวเลยก็คือ A E I O และ U ซึ่งเป็นเสียงสระของภาษาอังกฤษ โดยเราจะเลือกใช้ตัวไหนนั้นขึ้นอยู่กับเสียงสระที่เราต้องการค่ะ อันดับต่อไปคือการเทียบเสียงสระ นักเรียนจดลงสมุดได้เลยนะ สระอะเท่ากับตัว A ไม้หันอากาศเท่ากับตัว U สระอาเท่ากับตัว A หรือ A R สระอิเท่ากับตัว I สระอีคือ double E สระเอและสระเออเป็นตัว U E สระอุเท่ากับตัว U สระอูคือ double O สระเอเท่ากับตัว E สระเอเท่ากับตัว A แล้วตามด้วยตัวสะกด แล้วก็ตามด้วยตัว E ค่ะ สระแอะเท่ากับตัว A ซึ่งจะเป็นคำเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ขึ้นอยู่กับตัวสะกดแล้วล่ะค่ะ สระแอคือ A E สระโอเท่ากับตัว O สระโอก็เป็นตัว O ได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นตัว O แล้วตามด้วยตัวสะกด แล้วตามด้วยตัว E สระอก็ยังคงเป็นตัว O สระอคือ O R สระเอสระเอเท่ากับ E R สระเอียและสระเอียเท่ากับ I A หรือ E A สระเอือและสระเอือเป็นการผสมระหว่างสระอึอือร่วมกับสระอะอาก็เลยกลายเป็น U E A สระอัวและสระอัวเกิดจากการผสมระหว่างสระอุอูรวมกับสระอะอาก็เลยกลายเป็น U A สระอัมเป็นเสียงอไม้หันอากาศมอม้าก็เลยเป็น U M สระไอเท่ากับตัว A I ซึ่งเสียงภาษาอังกฤษจะเป็นเสียง I และตัวสุดท้ายคือสระเอาเป็นตัว O U หรือ A O นักเรียนจะเห็นตัวสระที่เป็นสีแดง คือตัวสระที่ไม่มีในภาษาอังกฤษ แต่ครูพยายามเทียบเสียงอย่างใกล้เคียงที่สุด ทีนี้เราก็มาลองฝึกเขียนชื่อกันค่ะ ตัวอย่างแรก สมมติว่าชื่อกำไล เราต้องแยกออกมาก่อนว่ากำไลเนี่ยมีตัวพยัญชนะ ตัวสระ และตัวสะกดอะไรบ้าง เรียงตามลำดับไป เริ่มจากกอไก่ ตามด้วยสระอำ ตามด้วยลอลิง แล้วก็ตามด้วยสระไอ กอไก่ เทียบเท่ากับตัว G สระอำก็คือ U M ลอลิง เท่ากับตัว L และสระไอ เท่ากับ A I กำไลจึงกลายเป็น G U M L A I การเขียนชื่อจะต้องเขียนตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะ ตัวอย่างที่สอง พิมพา แยกออกมาเป็นตัวพยัญชนะก่อนคือพอพาน ตามด้วยสระคือสระอิ ตามด้วยตัวสะกดคือมอม้า และกลับมาที่พยัญชนะใหม่คือพอพาน และตามด้วยสระอา พอพานเท่ากับตัว P สระอิเท่ากับตัว I มอม้าเท่ากับตัว M พอพานตัว P และสระอาคือตัว A จะเขียน R ไปด้วยก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้นะคะ พิมพาจึงเขียนได้เป็น P I M P A ตัวอย่างต่อไป พิชิต แยกได้เป็นพอพาน สระอิ ชอช้าง สระอิ และต่อเต่า พอพานเท่ากับตัว P สระอิ ตัว I ชอช้างคือ C H สระอิ ตัว I และต่อเต่าคือตัว T พิชิตจึงเขียนได้เป็น P I C H I T ตัวอย่างที่สี่ อัญชลี แยกออกมาได้เป็น อไม้หันอากาศ ยอหญิง ชอช้าง ลอลิง และสระอี อไม้หันอากาศ คือตัว U ยอหญิง ปกติแล้วเป็นตัว Y แต่ในที่นี้จะใส่ตัว Y ไม่ได้ เพราะถ้าเป็นตัว Y จะกลายเป็นตัวสะกดแม่เกย หรือยอยักษ์ เราจึงต้องใส่ตัว N เพื่อให้เป็นตัวสะกดแม่กน ชอช้างในที่นี้อ่านว่าชะ แต่ละสระอะเอาไว้ พอมาเขียนเป็นภาษาอังกฤษจึงต้องใส่สระอะเข้าไปด้วย กลายเป็น C H คือชอช้าง และสระอะคือ A ลอลิงเท่ากับตัว L สระ E คือ double E อัญชลีเขียนได้เป็น U N C H A L double E ตัวอย่างสุดท้าย โชคชัย แยกออกมาได้เป็น ชอช้าง สระโอ คอควาย ชอช้าง และไม้หันอากาศยอยักษ์ก็คือสระไอ ชอช้างเท่ากับ C H สระโอ คือตัว O ตามด้วยตัวสะกดและตามด้วยตัว E และตัวสะกดในที่นี้ก็คือคอควายหรือตัว K ต่อไปตัวชอช้างคือ C H และสระไอคือ A I โชคชัยจึงเขียนได้เป็น C H O K E C H A I ต่อไปก็ถึงตานักเรียนกันบ้าง ลองพิมพ์ชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ ขอบคุณนักเรียนทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
อ่าคราวนี้นักเรียนเขียนชื่อตัวเองถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตนะคะ การเขียนชื่อตัวเองนะคะ จะขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะอ่าครูยกตัวอย่าง example ชื่ออัจฉรา สีไวนะคะ ขึ้นต้นชื่อจะเป็นตัว A ก็คือตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ นามสกุลนะคะ สีไว S ก็คือตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ งานของคุณครูนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อจริงและชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อจริงจะให้นักเรียนคัดไปด้วยนะคะ เขียนเป็นภาษาไทยไปด้วยนะคะ แล้วก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ ชื่อเล่นนะคะก็จะแยกเป็นสองบรรทัดนะคะ เขียนภาษาไทยไปด้วย แล้วก็แยกเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ ทุกครั้งนะคะนักเรียนจะต้องขีดเส้นใต้ปิดทุกครั้งนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย